ตามสบายครับ อธิบายไหม เรียกค่อยๆ
ภาพทับหลัง Narai Bantomsin ที่กลับมา เขาเรียกอะไร ประดิษฐานที่เดิม
อืม
มาติดตั้งอยู่ณที่เดิม หลังจากจากไกลไปอยู่อเมริกา สงสัยน่าจะเหมือน เหมือนสาวไทยป่ะ
อืม
แต่อันนี้โดนขโมยไป มันจะเหมือนกับอะไร ถ้าเป็นคนธรรมดาก็ ถ้าหายไปอย่างนี้ก็คือการค้ามนุษย์
อืม
แต่นี่คือค้าโบราณวัตถุ
อืม ซึ่งผู้ค้าธรรมดาไม่น่าจะทำได้
อืม ต้องไม่ธรรมดา
ต้องไม่ธรรมดา เป็นไงนักท่องเที่ยววันนี้
คึกคัก
คึกคักเป็น
อันนี้วันพฤหัสนะเนี่ย
วันนี้วันพฤหัสและเป็นที่น่ายินดีที่สถาบันการศึกษาให้ความสนใจกับสิ่งผลงานของมนุษย์ในอดีต ซึ่งจะเป็นรากฐานของปัจจุบัน และเด็กๆคนนี้คือผู้อยู่ในอนาคต
มีตั้งแต่พวกอนุบาลไปยันมัธยมอะ
อืม
ใช้ได้
เพียงแต่แค่เขาจะเรียนรู้สิ่งก่อสร้างนี้ในแง่มุมใด
อืม
และคิด